สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
มีการรายงานว่าเกิดเหตุไฟไหม้บ้านพักตากอากาศของผู้พิการในเมืองวิสเซนไฮม์ที่อยู่ทางทิศตะวันออกของประเทศฝรั่งเศส โดยเหตุได้เกิดในช่วงเช้าตรู่ขณะที่ทุกคนกำลังหลับ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต เก้า ราย และผู้สูญหายอีก สอง ราย โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคาดว่าผู้สูญหายทั้งสองรายอาจจะเสียชีวิตแล้ว โดยเจ้าหน้าที่สามารถอพยพผู้เข้าพักออกมาจากตัวอาคารได้ สิบเจ็ด ราย โดยหนึ่งรายถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล บ้านพักตากอากาศแห่งนี้มีผู้พิการอาศัยอยู่ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี ด้านนายกรัฐมนตรีอลิซาเบธบอนของฝรั่งเศสได้ออกมากล่าวว่า เธอกำลังมุ่งหน้าไปดูที่เกิดเหตุ และขอแสดงความเสียใจไปยังเหยื่อและครอบครัวผู้เสียชีวิต ขณะที่ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นโศกนาฏกรรม สำนักงานสื่อสารประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ได้ออกมาเผยแพร่คลิปประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ได้ออกมากล่าวว่าไม่มีข้อตกลงใดระหว่างฟิลิปปินส์และจีน หลังจากที่ทางการจีนได้อ้างว่าทางการฟิลิปปินส์จะเคลื่อนย้ายเรือรบ บี อาร์ พี เซียร่ามาเดอร์ ออกจากแนวสันดอนบริเวณข้อพิพาททะเลจีนใต้ และยังกล่าวอีกด้วยว่าเรือรบลำดังกล่าวนี้ได้อยู่ในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของฟิลิปปินส์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้ว และเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิอธิปไตยและเขตอำนาจศาลของประเทศ ทั้งนี้ทางการฟิลิปปินส์จะไม่มีวันละทิ้งเขตสันดอนดังกล่าวอย่างแน่นอน และไม่มีข้อตกลงในการถอดถอนเรือรบนี้ออก มีเพียงแต่ทางการฟิลิปปินส์ได้ออกมาเรียกร้องให้ทางการจีน อย่าใช้ปืนฉีดน้ำหรือแสงเลเซอร์ที่มีระดับความเข้มข้นสูง ต่อกองกำลังเจ้าหน้าที่สายตรวจชายฝั่งของฟิลิปปินส์ที่จะส่งผลให้ต้องตกอยู่ในภาวะเสี่ยงภัยได้ มีการรายงานว่าหวังอี้รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีน เตรียมเดินทางมาเยือนอาเซียนในสัปดาห์นี้ โดยจะแวะไปที่สิงคโปร์ มาเลเซีย และกัมพูชา โดยหวังอี้กลับมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนอีกครั้ง ท่ามกลางกระแสความสงสัยที่ยังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ฉินกัง อดีตรัฐมนตรีคนก่อนหน้าได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อเดือนที่แล้ว และไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าหายตัวไปไหน ในการเดินทางเยือนสามประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ เนื่องจากจีนก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เป็นแหล่งเงินทุนมหาศาลและครอบคลุมในหลากหลายภาคธุรกิจ ถึงแม้ว่าในกลุ่มประเทศบางส่วนที่ยังมีปัญหาซับซ้อน และยังมีความไม่ลงรอยกัน เช่นจีนที่ได้อ้างสิทธิ์เป็นผู้ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของทะเลจีนใต้ ท่ามกลางข้อพิพาทกับประเทศต่างๆ เช่นอินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และมาเลเซีย และได้เริ่มหันไปผูกมิตรกับมหาอำนาจตะวันตกอย่างสหรัฐ ขณะที่บางส่วนก็ยังคงต้องพึ่งพาเงินทุนมหาศาลจากจีนอยู่